ชาวลัคนาราศีเมถุนสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา สามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง โคจรยกย้ายจากราศีตุลไปสถิตณราศีพิจิก และในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที ดาวศุกร์หมายเลขหก โคจรยกย้ายจากราศีตุลไปสถิตณราศีพิจิกเช่นกันค่ะ เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตรงกับเรือนอริค่ะ ในช่วงนี้ท่านจะมีพลังมีความกระตือรือร้นในการทำงานอย่างมากเลยนะคะ ท่านมีความขยันขันแข็ง รักการทำงานและมีความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะโดดเด่นในด้านการให้บริการและการแก้ไขปัญหา รวมถึงท่านก็มีโอกาสได้ทำงานที่มีเกียรติหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐนะคะ อาจจะได้รับตำแหน่งหรือหน้าที่ที่สำคัญในองค์กร ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าจากเพื่อนร่วมงาน งานที่ท่านทำจะเป็นงานที่มีคุณค่าและได้รับการยอมรับจากสังคมค่ะ นอกจากนี้ช่วงนี้ท่านก็จะใช้แรงกาย อ่ะ มีการออกแรงมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การทำงานบ้าน ท่านจะมีพลังนะคะ คือต้องเคลื่อนไหวร่างกาย ท่านไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆนะคะ นอกจากนี้ญาติทางฝ่ายคุณพ่อก็จะมีบทบาทสำคัญในช่วงนี้ค่ะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำจากท่านนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าญาติฝ่ายคุณพ่อที่เป็นคนมีหน้ามีตา มีสถานะทางสังคมที่ดีค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานในสายอาชีพที่ต้องให้บริการผู้อื่น ช่วยเหลือสังคม หรือว่างานที่ต้องใช้กำลังกายอย่างเช่น แพทย์ พยาบาล ครู ตำรวจทหาร ช่างฝีมือหรือว่านักกีฬานะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากของท่าน เพราะว่าท่านมีพลังมีความมุ่งมั่นในการทำงานให้ประสบความสำเร็จค่ะ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็ขอฝากให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะมีเกณฑ์ว่าท่านจะรู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่ายจากการทำงานหนักเกินไป ร่างกายก็อาจจะดูทรุดโทรมลงนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอก็ขอให้ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ นอกจากนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่ากับผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ หรือบางท่านก็ต้องจัดการกับเรื่องร้องเรียนในที่ทำงานค่ะ อ้อมีพิเศษค่ะสำหรับสุภาพสตรีนะคะ ช่วงนี้คู่ครองคนรักของท่านจะเอาใจใส่ดูแลท่านอย่างดีค่ะ เรียกว่าพร้อม service พร้อมอุทิศตนเพื่อท่านนะคะ อ้าวก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับสุภาพสตรีค่ะ ฉันก็ขอสรุปนะคะในจังหวะที่ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนอรินะคะ ขอให้ท่านใช้ความขยันใช้ความมุ่งมั่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย เพื่อที่ท่านจะได้มีพลังมีความแข็งแกร่งในการทำงานได้อย่างยาวนานค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตรงกับเรือนอริค่ะ ช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนอริของท่าน ท่านจะมีโอกาสในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและความงาม อาจจะได้รับมอบหมายงานหรือโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับศิลปะ การออกแบบความงามหรืองานด้านบันเทิงนะคะ ท่านมีโอกาสได้เป็นศิลปิน เป็นนักออกแบบ ช่างแต่งหน้า หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม หรือบางท่านก็อาจจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความรัก การแต่งงาน หรือการจัดงานต่างๆ ที่สร้างความสุขให้กับผู้คนค่ะ ซึ่งบรรยากาศการทำงานในช่วงนี้เรียกว่าราบรื่นมีความเป็นมิตรนะคะ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานอย่างดีเลยค่ะ รวมถึงการที่ท่านใช้เสน่ห์ใช้ความอ่อนโยนในการทำงาน ก็จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จนะคะ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและลูกค้าจะดีขึ้น มีการทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืนอย่างสนุกสนานค่ะ และนอกจากบรรยากาศการทำงานที่ดีแล้ว ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมี ความรักเกิดขึ้นจากการทำงานด้วยนะคะ ท่านมีเกณฑ์จะพบคนรักในที่ทำงานจากลูกค้าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคู่ค้าต่างๆ การทำงานเป็นสื่อกลางให้ท่านได้พบปะผู้คนและสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆที่อาจพัฒนาไปสู่ความรักได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะท่านก็จะมีความเมตตา มีความกรุณาเป็นพิเศษในช่วงนี้ค่ะ ท่านมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะคนที่เขากำลังไม่สบาย กำลังเจ็บป่วย หรือว่ามีปัญหาต่างๆนะคะ ท่านจะให้ความช่วยเหลือด้วยความจริงใจค่ะ เช่นท่านได้ดูแลผู้ป่วย ได้ช่วยเหลือคนที่เขาเอ่อต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีความผูกพันพิเศษเกิดขึ้น หรืออาจจะมีความรักเกิดขึ้นจากการที่ดูแลกันในยามยากค่ะ อย่างไรก็ตามก็ขอฝากให้ท่านใส่ใจดูแลสุขภาพของตนเองในช่วงนี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะระบบฮอร์โมนต่างๆในร่างกาย ระวังปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดจากความเครียดทางอารมณ์ หรือว่าเกิดจากความรักนะคะ ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็หลีกเลี่ยงความเครียดในรูปแบบต่างๆค่ะ และนอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว ท่านก็น่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์อยู่บ้างนะคะ เพราะมีเกณฑ์ว่าท่านอาจจะพบกับความขัดแย้งหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามในช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีคนหึงหวง มีคนไม่พอใจในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือว่าอาจจะมีคู่แข่งในเรื่องความรักเกิดขึ้นค่ะ ก็ขอให้ท่านใช้ความอ่อนโยน ใช้สติปัญญาในการจัดการกับสถานการณ์ หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทหรือการสร้างศัตรูจากเรื่องความรักค่ะ ก็ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านใช้เสน่ห์ใช้ความอ่อนโยนในการทำงาน แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ สามสิบ ค่ะ ก่อนจากกัน หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัว มีความสุขเหลือล้น มีเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง จิตใจเบิกบาน พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ตลอดช่วงเวลานี้ และตลอดไปค่ะ